ครับวันนี้ก็ทำการจัดส่งกิ่งพันธุ์ผักชายานะครับ ชนิดกิ่งใหญ่เลยนะครับ นี่ฮะกิ่งนี้เลี้ยงไว้ประมาณ 1 ปีนะครับปลูกโตเร็วกินยอดได้เลย แล้วอันนี้เป็นมัดนะครับ สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับ ที่อยากจะแปรรูปแบบนี้นะฮะ นี่นะครับเป็นผงผักนะครับ ผงผักนะฮะ หอมมากนะครับ ใช้ทำชาเขียวใช้โรยอาหารได้หมดแล้วนี่เป็นชานะครับ ก็ติดต่อมาที่ได้ที่เบอร์ 0833025674 นะครับเรารับแปรรูปผลิต นะครับสินค้าจากผักชายาทุกชนิดเลยนะฮะโอเคนะฮะขอบคุณมากครับเป็นสินค้าโอท็อปนะครับครับสวัสดีครับ จะส่งกิ่งพันธุ์ผักชายาสายพันธุ์เวียดนามนะฮะให้กับผู้ที่สนใจนะครับ พร้อมแถมผลิตภัณฑ์เป็นชาผักชายาแล้วก็ผักชายาอบแห้งนะฮะ ใครสนใจก็ไลน์0833025674นะหรือใครอยากแปรรูปนะฮะปลูกไว้อยากแปรรูปก็ติดต่อเรามานะครับ เราเป็นโรงงานที่รับผลิตและแปรรูป กิ่งนี้จะเป็นกิ่งที่โตเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาปลูกนะฮะ ไปปักปุ๊บเนี่ยก็เด็ดทานได้เลยและไม่เกิน เดือนนะฮะ ก็จะโตเลยนะฮะ ดีกว่ากิ่งเล็กๆไปปลูกนะฮะเนี่ยความอุดมสมบูรณ์ของเขาเราเลี้ยงมาให้แล้วนะ ยอดนี้ใช้เวลาเลี้ยงประมาณเกือบปีนะครับ นะฮะโอเคนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้นะฮะไลน์0833025674ครับจะส่งทั่วประเทศครับ ครับขออนุญาตจะส่ง ต้นพันธุ์ผักชายาเวียดนามนะครับ ให้กับสมาชิกผู้ที่สนใจนะครับ ตัวนี้ไปปลูกเพื่อที่จะ แปรรูปเป็นสินค้าแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นผงผัก นะปรุงรสนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชานะครับ ท่านใดสนใจนะครับที่ต้องการ พันธุ์ผักชายาสายพันธุ์เวียดนามแท้นะครับ ตัวนี้สรรพคุณทางยาสูงนะก็ติดต่อได้ที่ 0833025674 นะครับ ก็ลองดูนะฮะตัวนี้จะเป็นต้นพันธุ์ที่เราปลูกมาแล้ว 1 ปีนะครับ ไปปลูกได้เลย โอเคนะฮะ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาจัดส่งสินค้านะครับ เป็นผักชายาแปรรูปนะฮะมีทั้งแบบนะฮะ เนื้อผักหยาบนะครับนำไปทำอาหารตัวนี้หอมมาก แล้วก็เก็บได้นานเป็นปีนะครับนะส่วนตัวนี้ก็จะเป็น แบบผง นะฮะแบบผงมัทฉะนะฮะ ใช้ทำเป็นน้ำคลอโรฟิลได้นะครับ หรือ ชงกับนมดื่มได้นะครับ ตัวนี้ หอมอร่อยมากนะครับนี่จะเป็นผงไว้ใช้โรยอาหารได้ข้าวหวานทุกชนิดนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นชาแช่ดื่มนะดื่มน้ำให้สนใจนะครับ อยากแปรรูป นะครับปลูกไว้เนี่ยก็ส่งมาให้เราแปรรูปได้ที่ 0833025674 นะหรือมีใบก็ส่งมาให้ เราได้นะครับ เรารับซื้อนะฮะ ดูนะฮะสรรพคุณของเขาก็ใช้ต้มดื่มใช้ทำอาหารได้นะครับทานแทนเนื้อสัตว์ได้นะฮะใช้แทนสาหร่ายก็ได้ โอเคนะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านนะครับ นี่มะเขือเทศพื้นบ้านหวานๆก็ได้กินกะเพราป่าพริกถั่วนะใครสนใจก็ติดต่อ เข้ามาได้นะครับโอเคนะฮะขอบคุณมากครับ